สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับมาแล้วนะฮะสำหรับในคลิปนี้สำหรับในท่านไหนที่งบน้อยในงวดที่แล้วนะฮะก็ที่ลงให้ไปนะครับ2ชุดนี้นะฮะ หลุดไปนะครับเข้าแค่เด่น2นะครับเนาะในงวดนี้2ชุดจะได้เลขไหนนะครับก็จะมาจับมาเปรียบเทียบมาดูกับในสูตรที่ออก64ด้วยนะครับแล้วก็สูตรที่ออก27นะครับแล้วก็ในเลขที่ออกในวันจันทร์ทั้ง2สูตรนะครับจันทร์ที่1กับจันทร์ที่2นะครับลองดูว่ามันตัวเลขไหนเนี่ยมันจะชนกันนะครับก็ขอให้2ชุดนี้เน้นขอให้เข้าแล้วกันนะครับมาดูในสูตรนี้กันก่อนเลยนะครับเนาะตามต่อแล้วกันนะฮะสูตรหวยเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะนะครับผลออก3 1 2 7นะครับแล้วก็6 4นะครับซึ่งในงวดที่แล้วเนี่ยหลัก10ให้ไป9เนาะ หลัก10ให้ไป9หลักหน่วยเป็น5กับ2 9 5 2นะครับ มาดูในสูตรในล่าสุดนะครับเนาะก็นะครับผลในงวดที่แล้วก็จะเป็นในที่ใน3 1 2 7 6 4ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยใครที่กดไลค์นะครับเนาะ ใครที่คอมเมนต์เข้ามานะฮะก็ขอให้ถูกหวยในวันนี้กันทั่วหน้าเลยแล้วกันนะฮะขอให้ถูก2ตัวตรงๆหรือ3ตัวตรงๆมาหาในหลัก10ก่อนนะครับหลัก10จะนำหลักแสนคูณ2หมื่นคูณ3หลัก10คูณ9นะครับ3 2เป็น6 1 3ได้3นะครับ6 9เป็น54จับบวกกัน6บวกกับ4ได้0นะเหลือ3ในตรงนี้ หลัก10 3นะครับส่วนในหลักหน่วยนี่ก็ หลักหน่วยตัวแรกเนาะ5 4 7 7 5 3 5 6นะครับ6 4นะครับเป็น24เนาะ แล้วก็4 4 7นะฮะ4 7เป็น28นะครับก็จับบวกกันเนาะ5บวกกันกับ4เป็น9 9บวกกับ8เป็น17นะครับได้7อีกตัวหนึ่งนะฮะหลักหน่วยนำหลักพันแล้วก็ หลัก10เนี่ย หลักหน่วยขออภัยนะครับหลักพันคูณ5หลักหน่วยคูณ3กับ5 2 5เป็น10นะครับ4 3นะฮะ4 3เป็น12นะครับ4 5เป็น20นะครับจับบวกกันก็จะเป็น2ได้2อีกแล้วนะครับหลัก10เป็น3 3 7 2 3 7 2นะครับจับคู่ไป3 7 3 2แค่นี้นะครับเนาะหรือจะมาดูในสูตรนี้นะฮะสูตรนี้ก็ถือว่ามันก็เข้าตัวเด่นอยู่นะครับ เนาะตัวเด่นเด่น 7นะฮะเนาะ ก็ยังมาอยู่นะครับแล้วก็ในเด่น4ในตรงนี้เนาะ นะผลออกก็จะเป็นในที่2 2 7 6 4คำนวณแล้วตอนนี้นะครับนั่นแหละนะครับงวดที่แล้วก็มา2นะกับ4สูตรนี้คำนวณแล้วนะครับลืมข้าวนะครับ สูตรนี้นะฮะคำนวณยังเนี่ยสูตรนี้ก็คำนวณแล้วนะครับเนาะนั่นแหละ ก็เท่าที่ดูแล้วนะครับเท่าที่ดูแล้วมัน ชนกัน สูตรนี้นะฮะ ก็ชนกันในที่ใน7นะเด่น7ชนกันใน7เนาะ7ถ้าสูตรนี้ก็ชนกันในที่ใน9กับ2 7 9 2เนาะเลขเด่นๆเลยนะฮะเท่าที่ดูเมื่อกี้ นะครับ เด่น7 7 9 2ในงวดนี้ผมเชื่อว่ามีแน่นอนนะครับ7 9 2จะคู่กันกับเลขไหนนะครับเท่าที่ดูแล้วนะฮะ ก็ ไปดูในตรงนี้ เด้อนะครับ ไปดูในตรงนี้ใส่น้อไปนี่ กระดาษเสีย กระดาษเสียโอเคนะฮะ ก็เท่าที่ดูไปดูในหวยที่ออกในวันจันทร์นะครับ หวยที่ออกในวันจันทร์ทั้ง2สูตรนะฮะ มี7ไหมมี9ไหมมี2ไหม ก็มี2นะครับ มี2เนาะ นี่28 29 20 28 29 20มี7มี9มี9 90 91 92 93 94 90 91 92 93 94นะครับ แล้วก็มี7ไหม7ไม่มีเนาะ7ไม่มีเลยนะครับ สูตรนี้มีไหมสูตรนี้ก็ไม่มี7นะฮะก็แสดงว่ามันก็เหลือประมาณนี้แหละนะครับ ถ้า2จะมานะครับคัดออกมาเนาะในชุดนี้นะฮะ ถ้า2จะมานี่ก็ไปในที่ใน2 29 20นะครับ ก็ถ้า9จะมาเนาะก็จะเป็นอยู่ที่ ใน94นะครับ94 49เนาะ ก็ลองนำไปลุ้นกันดูแล้วกันนะครับ ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับถ้าให้เน้น2ชุดนะฮะ2ชุดก็จะเป็นในที่ในนะครับ20แล้วก็94นะฮะ เนี่ยใครงบน้อยก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะครับ นี่ก็ขอให้มาแล้วกันเนาะสำหรับในล่าสุดนะครับ ในงวดของวันที่2นะครับ กันยายนนะ2567นะฮะขอให้มีขอให้มาแล้วกันนะครับเนาะใครที่งบน้อยหรือใครที่พลาดหวยรัฐบาลนะครับก็ขอให้ถูกกับใน2ชุด2คู่นี้แล้วกันอย่าว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะหรือไม่ชอบนี่ก็อาจจะไปเอา3ตัวด้วยเนาะ3ตัว3ตัว3ตัวนะครับถ้า3ตัวนี่ก็ เด้อนะฮะ3ตัว3เลขมันก็ชอบออกตัวเดิมอยู่เนาะนะฮะ3ตัวนะครับก็จะเป็นในที่ได้860ชุดเดียวนะครับ เผื่อไว้ติดไว้แล้วกันนะครับเผื่อฟุกเนาะนะฮะไม่แน่อาจจะโชคดีก็ได้นะครับเนาะและนี่ก็จะเป็นนะฮะในงบน้อยนะครับสำหรับใครที่ทุนน้อยหรือถ้าไม่ชอบในตรงนี้นะครับก็มาเอาในสูตรนี้ก็ได้นะครับเนาะนี่ สูตร27นะฮะสูตรนี้ก็เน้นบนตรงๆนะครับ เนี่ย สูตรนี้นะฮะ หรืออาจจะเป็นในสูตรนี้ก็ได้นะครับอันนี้27นะเลขออก27ตรงๆนะครับทั้งบนทั้งล่างก็ลองนำสูตรนี้ไปใช้นะฮะก็หวังว่าจะเข้าอีกนะฮะเนี่ยบน หรืออาจจะเป็นเลขออก64นะฮะเลขออก64เนี่ยก็ตรงๆเหมือนกันนะครับก็เมื่อกี้บนนะอันนี้ก็น่าจะเป็นล่างนั่นแหละนะครับนี่เลย ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับแล้วก็อาจจะเป็นหวยวันจันทร์ก็ได้นะสูตรหวยวันจันทร์ นะครับนี่เลย หลัก10หลักหน่วย นำไปจับสลับกันอยู่ในนี้แหละฝั่งนี้จะเป็นหลัก10นะฮะ ฝั่งนี้จะเป็นหลักหน่วย จันทร์สูตรนี้งวดที่แล้วไม่มานะครับ แต่สูตรนี้เข้าเนาะในงวดที่แล้ว82นี่ล่าสุดนะครับ โอเคนะฮะก็ขอให้โชคดีถูกหวยกันทั่วหน้าเลยแล้วกันนะครับสำหรับในงวดของวันที่2เริ่มต้นงวดแรกเดือนใหม่ของหวยลาวนะฮะก็ขอให้เฮงๆปังๆถูกกันทั่วหน้าแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ